ซื้อสามแท่งส่งฟรีไปเลยลดเพิ่มในไลน์ด้วย สามสิบ บาทลูกค้าคือคุ้มมากๆนะคะ มันเป็นช็อปกันวันเงินออกลูกค้ามันเป็นหนา ช็อปกันวันเงินออกเดี๋ยวปัดให้ดูนะคะใครเป็นหงอกเล็กๆน้อยๆหงอกกระจุกหงอกกระจายสามารถปัดไปได้เลยสั่งวันนี้ออเดอร์ที่ชำระเงินนะคะก่อนเที่ยงออเดอร์จะถูกจัดส่งออกรอบวันนี้เลยลูกค้าแค่ปัดเบาๆนะคะตัวนี้จะใช้คำว่าแค่ปัดลูกค้าตัวนี้คือมันใช้งานได้เป็นปีแล้วสามารถเขียนคงเขียนคิ้วได้หมดตัวนี้จะเป็นแบบหมุนขึ้นหมุนลงนะคะลูกค้าเนื้อปาล์มข้างในคือเยอะมากแล้วเนื้อปาล์มสามารถปิดได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวเถิกหัวบางหัวล้านไรหงอกผมหงอกหงอกเป็นจอนหงอกตรงจอนหงอกตรงจอนหงอกตรงจอหงอกไรผมลูกค้าดูหงอกตรงนี้นะคะคือตรงนี้ลูกค้าต้องสังเกตดีๆเพราะถ้ามันปิดแล้วมันจะเรียวมากมันจะดูเป็นธรรมชาติมันจะแยกไม่ออกเลยว่าพวกนี้จะเป็นเส้นหงอกที่ผ่านการปกปิดเนี่ยลูกค้าดูคือลูกค้าจะดูมองแทบไม่ออกเลยแล้วเขาจะไม่ติดหนังศีรษะนะคะเพราะถ้าเราไม่กบหนังศีรษะโดยตรงจะไม่ติดนะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากปกปิดหัวบางหัวล้านต้องใช้มือแตะๆนิดเดียวลูกค้าแล้วแท่งหนึ่งมันสามารถสามารถใช้งานได้เป็นปีอันนี้เนื้อปาล์มข้างในแท่งหนึ่งนะคะลูกค้าไม่ว่าหงอกลูกค้านะคะจะเส้นเล็กเส้นใหญ่นะคะต้องการปกปิดในส่วนไหนของผมนะคะคือมันสามารถปกปิดได้หมดแล้วลูกค้าให้ลูกค้าดูพวกตอหงอกไรหงอกเลยถ้าเราปัดลงมาโดนหน้าผากมันก็ไม่ใช่มาติดหน้าผากนะคะตัวนี้เก็บหงอกได้ง่ายแต่ต้องใช้ให้ถูกวิธีแล้วงานเนื้อปาล์มลูกค้ามันปิดหงอกคือข้อดีของมันคือมันกันเหงื่อ กันเหงื่อกันน้ำติดทนนะคะลูกค้าตัวนี้จะเป็นกันเหงื่อกันน้ำติดทนห้าสิบเก้าบาทเก็บเอาคูปองด้วยส่งฟรีให้เลยในไลน์นะคะลูกค้าส่งฟรีให้เลยนะคะราคาส่งฟรีจะได้ในไลน์เท่านั้นนะคะหากเราลงไลน์ลูกค้าก็จะเป็นราคาปกติเลยข้อดีของลูกค้าสั่งซื้อในไลน์ลูกค้าได้ส่วนลดเยอะแยะมากมายคูปองจะอยู่ตรงกระต้าด้านมุมซ้ายซ้ายมือของตัวเองนะคะห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นสีเขียนคิ้วปิดหงอกหัวบางหัวล้านหัวเถิกได้หมดจัดส่งวันนี้นะคะลูกค้าที่ชำระเงินก่อนเที่ยงลูกค้าออเดอร์จะถูกจัดส่งออกรอบวันนี้เลยหงอกไรผมหงอกขนแมวหงอกตรงจรปกปิดได้หมดแล้วปกปิดเป็นธรรมชาติด้วยตัวนี้เขาจะมีกลิ่นหอมของรากพืชส่วนผสมหลักๆของเขาเลยลูกค้ารากโสม